พิจารณาอีกให้มันเห็นเห็นชัดเจนเท่าไหร่จิตมันจะถอยของมันไม่มีอะไรเลิศเลอยิ่งกว่าใจนะให้พากันภาวนาบ้างอย่างน้อยเอาคำบริกรรมซะก่อนพุทโธก็ได้บริกรรมพุทโธพุทโธนั่งภาวนาสงบใจมีสติกำกับ ไม่ให้คิดไปเรื่องอื่นบังคับไว้กับคำบริกรรมมันจะคิดเรื่องอะไรไม่ให้คิดบังคับให้หนักเข้าใจไหมพอบังคับเข้าไปได้เห็นผลบ้างเล็กน้อยแล้วที่นี่จะเพิ่มศรัทธาความเชื่อเข้าไปอันนี้ความมีแก่ใจก็จะเริ่มมีขึ้นทั้งสองอย่างนี้กำลังแย่งนางงามจักรวาลคือจิต
ตาคะตอนพิจารณาร่างกายเนี่ยค่ะเอ่อพอลอกลอกหนังออกแล้วอะค่ะ
ฮะเออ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 ว่าไป
พอลอกหนังออกแล้ว ก็คือจะเห็นเนื้อใช่ไหมคะทีนี้
เห็นอะไรเอาว่าไป
เห็นเนื้อแดงเสร็จแล้วก็จะมีหนอนขึ้นหนอนขึ้นตามตัวมันทีนี้พอพิจารณาไปเนี่ยเอ่อเลือดเนื้อเนี่ยมันก็จะละลายออกกลายเป็นกระดูกทีนี้พอถึงโครงกระดูกแล้วเนี่ยเราจะพิจารณายังไงคะ
อืม มึงขังกระดูกเอาพิจารณาให้มันพังลงไปที่
เอายังไงให้มันพังอะ
เออพอโครงกระดูกแล้วก็แตกกระจายกระจายออกจากโครงกระดูกต่างอันต่างชิ้นต่างต่างตกเรี่ยราดไปเลยแล้วกำหนดลงเท่านี้จะเป็นดินธาตุดินนะ แล้วตั้งขึ้นมาใหม่เข้าใจหรือขึ้นมาใหม่เอาให้รูปสวยรูปงาม อันนี้แหละเรื่องทำแก้กิเลส มันต้องแก้กันอย่างนี้เอาตั้งขึ้นมาที่ให้รูปสวยรูปงามมันเหมือนเทวดาสู้ไม่ได้นู่นแหละนะตั้งขึ้นแล้วเอากำหนดว่าเอารูปสวยรูปงามมันตายเป็นไหมนั่นเมื่อตายแล้วมันเป็นยังไงมันก็พองขึ้นขึ้นอืดขึ้นลาเข้าใจไหมแล้วพังลงไปอีกพิจารณาอย่างนี้เรื่อยแล้วจิตจะมีความชำนาญเห็นชัดเจนเท่าไหร่จิตมันจะถอยของมันถอยของมันมันยึดมันถือมาทุกสัตว์ทุกบุคคลนะ พอทำชะล้างเข้าไปนี่มันจะถอนตัวเข้ามาถอนตัวมาภาระคือความหนักหน่วงถ่วงใจมันจะ <coughs> ถอนตัวเข้ามาเบาเข้ามาเบาเข้ามา <coughs> นะพี่นะทีนี้เวลามันสิ่งนี้มันทำลายไปหมดแล้วอะไรที่ยังไม่ทำลายไปแล้วนี่คือจิต จิตนั่นมันจะสว่างไสวมันจะเป็นตัวของตัวรู้เด่นดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัวที่มันเข้าไปคลองอยู่ในร่างเข้าใจไหม ไม่พอดูอันนี้หมดแล้วเนี่ยอาศัยอะไรเห็นไหมสิ่งนี้อาศัยได้ไหมนี่ถามเจ้าของที่อาศัยอันนี้อันนี้ก็พังอันนี้เกนี้ก็พังแล้วจิตเป็นยังยังไม่ถอยอยู่เรื่องที่จะหาอีกหาใหม่อีกนะไปยึดนั้นอีกยึดก็นี้อีกก็พังอีกพังอีกเกิดตายเกิดตายยึดแต่ละอย่างละอย่างเป็นกองทุกข์ทุกข์แล้วเกิดตายเกิดตายมีกองทุกข์เจือปนไปตามๆกันเลยนี่ยังจะแบกหามกันอยู่หรือพิจารณาอีกให้มันเห็น มีความชำนิชำนาญเข้าใจไหมล่ะอันนี้ยิ่งกระจัดกระจายที่นี่มัน อันนี้เราจะสรุปความไปเลยแล้วการพิจารณานี่เหมือนเราเขียนหนังสือที่แรกเขียนทั้งเขียนทั้งลบ ตัวไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรหรอกนะขั้นเขียนไปเขียนมามันก็เป็นตนเป็นตัวอ่านออกเขียนได้ชัดเจนเข้าไปชัดเจนไปต่อไปเขียน เส้นเป็นวัดไปเลยอ่านนี่ผึ่งเดียวเลยอันนี้ความพิจารณาของเราเมื่อมันชำนาญมันก็เป็นอย่างนั้นคล่องตัวคล่องตัวมองเห็นคนคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งปั๊บนี่มันกระจายไปทันทีทันที นี่อำนาจแห่งปัญญาที่มีความแกล้วกล้าสามารถคล่องแคล่วว่องไว มองดูคนคนหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งนี่เพียงสองสามเก้าเท่านั้นมันอันนี้มันจะพิจารณามันรอบถึงห้ารอบหนุนฟังที่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างถึงสี่ห้ารอบนี่คือความชำนาญจากนั้นเราจะกำหนดให้พังให้แตกสลายเมื่อไหร่ก็ได้ได้ได้นี่จวนเข้ามาแล้วนะทีนี้มันจะปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาเข้าใจหรือเอาเราเอาขั้นนี้ซะก่อนนะเวลามันอะไรแตกไปแล้วให้ย้อนมาดูจิตเป็นยังไงจิตแตกเหมือนเขาไหม เข้าใจหรือเมื่อมันไม่แตกมันก็สว่างแล้วทีนี้ถ้าว่ามันจะสงบก็ให้มันสงบไป เวลาพิจารณาสิ่งนี้พังบนแล้วจิตหายกังวลแล้ว มันอาจจะจะอยู่สงบแน่วอย่างนี้ก็ได้อย่างหนึ่งมันมีเงื่อนต่อที่อยากจะพิจารณาให้แยบขาดกว่านี้อีกยังมีมันเป็นตามอุบายของเจ้าของที่เกิดในจิตของเจ้าของเองนะถ้าควรมันจะพักสงบดูสิ่งเหล่านี้ก็ให้สงบเสียหรือมันยังพอใจที่จะพิจารณาอีกให้มันพิจารณาเข้าใจหรือ เพียงเท่านี้เอาเท่านี้ก่อนนะนะเอาละพอ เราอย่างพี่น้องชาวไทยเรานี่ที่ถือศาสนาพุทธได้ภาวนากันบ้างเราจะได้เห็นความเลิศเลอของจิตใจ ไม่มีอะไรเลิศเลอยิ่งกว่าใจนะและไม่มีอะไรเลวร้ายยิ่งกว่าใจที่ติดพันกับจิตจิตจึงเป็นจิตที่เหลวไหลโลเลหาคุณค่าราคาไม่ได้เพราะกิเลสตัวไม่มีคุณค่ามีราคาตัวเป็นวินภัยครอบไว้หมด ใจของเราทุกทุกทุกคนทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ามีกิเลสครอบอย่างนี้มากๆหนาๆแล้วก็เลวไปด้วยกันทั้งนั้นล่ะ เรื่องสูงเรื่องต่ำอะไรอะไรไม่คาดไว้เห็นกิเลสหลอกไว้เลยตัวจริงๆกิเลสอยู่ภายในหุ้มห่อภายในให้หลงเข้าใจหรือ ให้พิจารณาให้พากันภาวนาบ้างอย่างน้อยเอาคำบริกรรมซะก่อน เช่นเรากำหนดเราชอบพุทโธก็ได้บริกรรมพุทโธพุทโธนั่งภาวนาสงบใจ แล้วจะคำธรรมโมหรือสังโฆหรือคำบริกรรมบทใดที่เราถูกจริตจิตใจเรานำบริกรรมนำคำนั้นมาบริกรรมอยู่กับจิตตรงกลางอกให้รู้อยู่ภายในยังไหนก็รู้เถอะขอให้อยู่ภายในก็แล้วกันนะ ให้มีสติจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมเช่นธัมโมก็ให้ธัมโมธัมโมรู้เฉพาะธรรมโลกนี้เหมือนไม่มีให้มีอยู่กับคำว่า ธรรมกับ จิตสติคือคือสติ ครอบอยู่กับคำบริกรรม ทีนี้ ลายลายของผู้บำเพ็ญนั้นจะไม่เหมือนกันนะมันอาจจะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นี่อันนี้เราไม่อยากให้คาดให้เป็นกับตัวเองดีกว่านะมันจะรู้เองทีนี้จิตที่สรุปผลของมันก็คือว่าจิตนี้เมื่อได้อาศัยคำว่า ธัมโมก็ดีพุทโธก็ดีเป็นเครื่องยึดมีสติกำกับไม่ให้คิดไปเรื่องอื่นให้คิดแต่เรื่องอารมณ์ของธรรมนี่เรียกว่าอารมณ์ของธรรมเข้าใจไหมอารมณ์ของกิเลสมันอยากไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องกิเลสตัณหาที่จะพัวพันแล้วให้ได้รับความสุขนั่นเรียกว่าอารมณ์ของกิเลส เนี่ยกิเลสมันมีอารมณ์เป็นเครื่องผลักดัน อยากให้คิดอย่างนั้นอยากรู้อย่างนี้อยากเห็นอย่างนั้นคืออำนาจของกิเลสมันอยู่ในใจนี้มันผลักดันออกไปให้อยากให้อยากมันที่เราหันจากนั้นเข้ามาหาธรรมเอาทางธรรมไม่อยากก็ตามให้บังคับใส่ธรรมเอาธรรมเข้ามาบังคับเช่นธรรมโมธรรมโมบังคับไม่ให้มันคิดเรื่องนั้นอยู่กับธรรมโมนานๆเข้าจิตจะสงบแน่นี่อารมณ์ของธรรมทำใจให้สงบแน่นะถ้าอารมณ์ของกิเลสทำใจให้วุ่นเข้าใจหรือมีสองอย่างออกจากใจของเราให้กำหนดเอาไว้อารมณ์ที่เป็นกิเลสที่จะพัวพันเราให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นมันจะผลักดันให้อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ตลอดนี่คืออารมณ์ของกิเลสนี่จะมาพัวพันแล้วให้เกิดความทุกข์ความกังวลกระวายถ้าอารมณ์ของธรรมเราเอาแค่คำบริกรรมซะก่อนหรือยังไม่ได้กว้างขวางนะแค่คำบริกรรมบังคับไว้กับคำบริกรรมมันจะคิดเรื่องอะไรไม่ให้คิดบังคับให้หนักเข้าใจไหมบังคับนานเข้านานเข้าอันนั้นก็สงบสงบธรรมะก็มีกำลังมากขึ้นกดลงกดลงแล้วที่นี่ค่อยสว่างสวัยเย็นขึ้นมาเย็นขึ้นมาอารมณ์เหล่านั้นที่เคยกวนใจมันสงบลงจิตสว่างขึ้นมาสงบขึ้นมาอ๋อนี่ทำเป็นอย่างนี้นั่นจับได้แล้วนะอารมณ์ของกิเลสเป็นอย่างนั้นอารมณ์ของธรรมเมื่อบังคับเช่นบังคับใส่พุทโธเป็นต้นนะอยู่นี้ไม่หยุดไม่ถอยให้มีสติตั้งมั่นอยู่นี้แล้วจะเป็นความสว่างไสวนี่เรียกว่าอารมณ์ของธรรมซักพอกจิตให้สว่างไสวเป็นความสุขขึ้นมา อารมณ์ของกิเลสมีแต่ทำให้มาวุ่นขุ่นมัวพากันจำไว้นะมีสองอย่างอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากใจของเราท่านจะเรียกว่ากิเลสเรียกว่าธรรมอารมณ์ของกิเลสผลักดันให้ให้ให้คนหลงตามแล้วนำความทุกข์ขึ้นมาเผาตัวเองอารมณ์ของธรรมนี้ถึงจะเบื้องต้นจะยังไม่พอใจนะบังคับใส่ซะก่อนนะพอบังคับเข้าไปได้เห็นผลบ้างเล็กน้อยแล้วที่นี่จะเพิ่มศรัทธาความเชื่อเข้าไปอันนี้ความมีแก่ใจก็จะเริ่มมีขึ้นดิ้นหนักเข้าอย่างนี้อันนี้มีหนาเข้าหนาเข้าความสุขนี่ค่อยเริ่มขึ้นแล้วความทุกข์ของกิเลสที่สร้างขึ้นมามันสร้างไม่ได้เราไม่ให้มันคิดมันก็สงบเข้ามาแล้วจิตก็เย็นจากนั้นไปก็เย็นเรื่อยๆต่อไปเรื่องของกิเลสที่ตีออกตีออกธรรมะมีกำลังแล้วตีออกเรื่อยเข้าใจเหรือเอาแค่นี้ซะก่อนอยากให้พี่น้องหลายได้ภาวนาบ้าง ความเลิศเลอที่สุดอยู่ในหัวใจนะ ความเลวร้ายที่สุดก็ไม่มีเกินหัวใจความเลวร้ายคือกิเลสพาให้เลวร้ายความดีเลิศนี่คือธรรมพาให้ดีเลิศทั้งสองอย่างนี้กำลังแย่ง นางงามจักรวาลคือจิตกิเลสก็จะเอาเป็น นั่น เป็นสมบัติตัวเองธรรมก็จะเป็นสมบัติตัวเองมันแย่งกันอยู่เพราะฉะนั้นจึงมอบให้ธรรมเป็นผู้เอาบุกเบิกนะเราจะเห็นเอาละเอาแค่นี้ก่อน เอาละเฮ้ยเหนื่อยแล้วเว้ย พูดไปพูดมาถ้าพูดถึงเรื่องภาวนามันจะหมุนนะเข้าใจไหมเออ